ที่หาดจอมเทียนเนี่ยจากเมื่อก่อนที่มันคลึกครื้นครับเดี๋ยวนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะผมก็อยากรู้ว่าไง ทะเลก็แบบสวยมากเมื่อกี้ผมก็ไปถามเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่เขามาปิดนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมช่อง Trip Alone นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็กักตัวอยู่ที่บ้านครับแต่วันนี้ครับจะพาเพื่อนทุกคนนะไปขับรถเล่นนะแถวหาดจอมเทียนนะครับเราก็ไปดูสถานการณ์นะว่าที่หาดจอมเทียนเนี่ยจากเมื่อก่อนที่มันคลึกครื้นครับเดี๋ยวนี้มันจะเป็นยังไงบ้างก็มากับ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์นะครับเนี่ยตามหลังผมมาอยู่นะ จากที่ผมพักอยู่ไปหาดจอมเทียนมาครับก็ไม่ไกลมากนะสิบแปดกิโลนะครับก็ใกล้ๆผมก็อยู่พักอยู่ใกล้ๆแถวพัทยาเนี่ยครับอ่าก่อสร้างนี่ว่า ลืมไปทางนี้ไปไม่ได้นะครับ เขาก่อสร้างอยู่นะครับก็เลยต้องเบี่ยงมาทางนี้นะเขาติดป้ายไว้แล้วนะ <laughs> ไอเราที่ไม่เคยมาก็แบบ ต้องมีมึนๆอ่ะผมจะอยู่แถวนี้แต่ผมไม่ค่อยได้ออกมาขับรถเล่นในแถวนี้นะ ก็เลยไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่นะครับก็ว่าต่อจากเมื่อกี้นะครับก็คือ ผมก็ได้ปรับโช้คเดิมนะ จากที่ศูนย์ตั้งมานะครับก็คือมันจะอยู่ตรงกลางเลยนะแล้วผมก็ปรับมาขึ้นขึ้นหรือลงผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าไปหนึ่งขั้นอ่ะก็ตอนนี้ก็แบบ smooth มากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยหนักมากครับผมหนักแค่หกสิบกิโลครับกับขนของก็ไม่น่าถึงยี่สิบกิโลอ่ะเวลาผมไปทริปทีนะปรับไว้ประมาณนี้ก็กำลังวิ่งได้แบบ smooth เลยนะครับก็คือไม่แข็งเกินไปนะไม่อ่อนเกินไปนะฮะ กำลังดีครับเวลาเราลงหลุมลงอะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณสิบสามกิโลนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้คิดยังไงนะครับใส่ขาสั้นมาคือแดดร้อนมาก ผมว่าถ้าช่วงนี้ใครจะมาเลียบทางรถไฟนะครับไปสุขุมวิทดีกว่าครับ ตอนนี้เราเข้ามาถนนสุขุมวิทแล้วนะครับสี่ร้อยเมตรนะมันจะให้เราเลี้ยวเข้าไปในหาดละ โช้คปรับแล้วมันก็ใช้ smooth ขึ้นนะถ้าจะให้ไปเทียบกับที่เขาไปซื้อมาก็คงไม่ได้แหละมันเป็นโช้คเดิมเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมผมใช้ได้เรื่อยๆครับใช้ยาวๆได้ครับโช้คนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดแล้วครับช่วงนี้ชายหาดก็ยังใสอยู่นะแต่คนน้อยขึ้นนะ เดี๋ยวเราหาสักจุดนะ ถ่ายรูปกัน ผมว่าคนก็ยังเยอะนะมันก็ไม่ใช่แบบว่าจะไม่มีคนเลย เราก็หาทางออกไปสุขุมวิทนะ แล้วก็ไปที่หาดบ้านเพอนะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปด้วยแหละโอ้ทะเลก็แบบสวยมากโอ้ข้างข้างข้างล่างแบบ น่าลงไปถ่ายรูปมากอะ รถเยอะอยู่นะ วิวเทิร์นไกลหน่อย ตอนนี้เราก็มาใกล้ถึงชายหาดแล้วนะครับชายหาดบ้านอำเภอนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับไปทัวร์วิทยาลัยเก่านะครับนี่ครับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะครับส่วนนี้ก็เป็น วิทยาลัยเทคนิคสตรีมนะครับก็นั่นแหละครับเป็นวิทยาลัยที่ผมจบปวชมานะครับผ่านมาจุดนี้ก็คิดถึงกันเนาะก็พามาดูนะว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็นชายหาดบ้านเผอเนาะแต่ผมปักหมุดไว้ที่นู่นนะ ปักหมุดไว้ที่วิทยาลัยเนาะเพราะว่าผมจำได้ไงว่าเราต้องมาตรงไหนตรงไหนบ้าง ก็ปักหมุดไว้ตรงนั้นแหละแต่ว่าจะมาแวะถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวจะไป เออ ปุ๊บปุ๊บมันก็ผุดมาในหัวแล้วเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนไปเขาชีจันทร์นะพาเพื่อนเที่ยวนะวันนี้ โอเคเลย ยังไม่ได้ถามเพื่อนเลยว่าเพื่อนจะไปเปล่าเออแต่ก็พาไปเลยแหละเดี๋ยวจะพาไปเขาชีจันทร์อีก แต่มาดูหาดนี้ว่าคนคลึกครื้นไหมครับ อืม แวะหาดก่อน <laughs> แวะหาดก่อน ตอนแรกเห็นรถจอดอย่างนี้ผมคิดว่ามีคน แต่ว่าไม่มีเลยนะครับพามาดู จุดเก่าๆสมัยเรียนนะน่าคิดถึงเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้เพื่อนๆก็แบบไปได้ดีหมดแล้วเหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ย <laughs> ยังแบบเร่ร่อนอยู่นะ นี่ก็พาเพื่อนเร่ร่อน <laughs> พออยู่กับผมก็แบบเร่ร่อน <laughs> คือแบบ ไม่มีไม่ค่อยมีสาระกับผมอะ เมื่อกี้ผมก็ไปถามเจ้าหน้าที่นะ เจ้าหน้าที่ของมาปิ่นนะครับ ช่วงนี้ครับเราก็ไม่ควรจะออกไปไหนนะครับ กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ถ้าโควิดซาลงครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนครับล่องเหนือนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ